สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง Pop Off Patriot นะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้มาดู เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Pentagon กันนะจ๊ะ คือจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยนะฮะเขาออกมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าพอดีว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็แบบไม่ค่อยสะดวกที่จะนั่งดู เอ็ม วี เท่าไหร่นะ ก็เลยเก็บเอาไว้มาดูกันวันนี้แทน หวังว่ายังคงจะรอกันอยู่นะฮะ จริงๆแล้วเราเนี่ยอยากจะดูมากๆ อยากจะฟังอยากจะดูเพลงนี้มากๆ แต่ว่าต้องแบบเก็บใจเอาไว้อะเพราะว่าอยากมานั่งดูกับทุกคนก็เลยต้องพยายามห้ามใจไม่ให้กดเข้าไปดูก่อน แล้วก็เก็บเอาไว้มาดูวันนี้แทนนะฮะ เป็นการ comeback ที่เชื่อว่าหลายๆคนดีใจมาก เพราะว่าน้องเยียนอันได้กลับมาแล้วนะฮะ ในที่สุดหลังจากผ่านไปแบบยาวนานมาก รู้สึกว่ามันยาวนานมากอะแต่ก็น่าเสียดายเนอะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีพี่จิโน ถ้าเกิดว่าได้ครบ เก้า คนก็คงจะดีมาก แต่ว่าก็ยังคงเป็น แปด คนอยู่ดีนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย เราก็ได้ comeback มาสักทีหลังจากที่ห่างหายไปยาวนานมาก ตอนแรกนึกว่าหลังจาก Road to Kingdom ก็จะได้เห็น release ใหม่ๆออกมาเลยใช่ไหม แต่ปรากฏว่าก็ต้องรอค่อนข้างหลายเดือนอยู่เนาะ แต่ก็คงน่าจะเป็นเพราะว่าอยากจะรอน้องเหยียนอันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้ comeback ของ Pentagon มาแล้วครับ กับเพลงที่ชื่อว่า Daisy คือตอนนี้อยากดูไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Daisy นะฮะ มาจ้าไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง ตื่นเต้นอะ
거짓말 같은 밤 거지 같은 기억 이젠 다시 돌아가고 싶지 않 아.
Don't wanna go back again. เฮ้ย sound แบบ sound โคตรเป็น Pentagon อะโหยูโตะหุ่นดีมากโหอูซอกเปิดเลยอะโห เฮ้ย ขอย้อน ชอบเสียงจัง โอ้ยอย่านั้นโอ้ยชอบ head voice ของฮงซอกมากเลยอะ
아무 상관없고 그냥 노련하길 바래. 내 꿈속에 한 송이 데이지 난 그 사랑의 데이지
อ๋อ โอ้พี่อุย
새하얀 꽃잎에
โอ้เฮ้ยชอบ sound มากอะชอบ sound แบบนี้มากเลย เฮ้ย sound แบบโคตร Pentagon อ่ะ เฮ้ยขนลุก Pentagon มาก ยูโตดะ เฮ้ยยูโตะโคตรเท่อะ เฮ้ยทุกคนฉากทุกฉากคือสวยมากเลยนะ aesthetic ของ เอ็ม วี ดีมากอ่ะ โหฉากดีมากรอบนี้ทำไม CUBE ดู budget ดีมากอ่ะ budget สูงมาก เพราะว่าพี่คุยเสียงหลบดีมากอ่ะ หู โอ้ โอ้ ว้าว ช็อตเมื่อกี้คิโน่ โห ดูดีมากอ่ะ เฮ้ยชอบ beat เพลงจัง เฮ้ยเนื้อเพลงขนลุกมากเอาจริง ว้าวทุกคนแบบดูดีมาก โอ้ โหเนื้อเพลงดีมากอ่ะคำแปลเนื้อเพลงดีมาก ว้าว ทำไมแบบทั้งยอวอนทั้งยูโตะทั้งฮงซอกเซ็กซี่กันหมดเลย โอ้โหโอ้ ขออีกรอบได้ไหม โอ้ยรักเสียงพี่ฮุยมาก โอ้ยชอบเพลงอะไรเพลงโคตรดีอะ ว้าว เฮ้ยภาพสวยมากเลยอะโอ้ย เอ็ม วี โคตรดี โหเฮ้ยเพลงดีมากเพลงดีมาก หืม เขียนว่าอะไรอ่ะ อยากไปอ่านอีกรอบอ่ะ เฮ้ยพออ่านนี้แล้วทำให้เรานึกถึงความหมายของคำว่า Daisy เลยอ่ะเพราะว่า Daisy ภาษาอังกฤษนะ Daisy มันมาจากคำว่า day's eye ก็คือพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ใช่ไหมพูดถึงเรื่องแบบ burn อย่างในตัว เอ็ม วี มันก็จะมีแบบไฟไฟ ฉากของยาวอนอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้นึกถึงความหมายของคำว่า Daisy ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะโอ้ยขนลุกมากอะเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ขนลุกมากและคือเพลงนี้เนี่ยมันมี sound ที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเนี่ยแหละคือเพลงของ Pentagon นะเพลงดีมากชอบเพลงนี้มากบอกได้เลยว่าเพลงนี้จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆเป็นแบบ favorite song ของ Pentagon ด้วยความหมายแล้วก็ทั้ง เอ็ม วี ทั้ง sound ทั้ง dynamic ทุกอย่างมันดีมากเลยมันลงตัวแล้วมันทำให้เราขนลุกรักพี่ฮุยมากเลยอะเป็นคนที่แบบ Talented มาก อ๋อ จริงๆเขามีออก showcase performance มาด้วยนี่นา เพราะฉะนั้นเราไปดูกันต่อกับ performance ดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่า choreo ต่างๆ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ Online Media Showcase ของ Daisy นะ ไป สาม สอง หนึ่ง
거짓말 같은 밤
Visual
거지 같은 기억 이젠 다시 돌아가고
โคตรรักเสียงพี่ฮุยอ่ะ วอไอ Daisy ข้างหลังน่ารักดีอ่ะ โห ชุดยอวอน เสียงโคตรเป็นเอกลักษณ์อะอูซอก
아주 아주 오래오래 나의 곁을 그리워하길 바래.
ฮงซอกก็เป็น main เราอีกคนนะฮะ main เราคือพี่ฮุยและฮงซอก เผื่อใครไม่รู้ เฮ้ย ผมสีสวยมาก มีความแบบไล่สีอ่ะ ชอบ พี่โน่ โห เดี๋ยวนี้ยอวอนนี้เซ็กซี่ตลอด โอ้ท่อนฮุกดีมากเลยชอบโคตรชอบท่อนฮุกอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพลงแค่แบบมันอย่างเดียวอ่ะ ชอบ เดี๋ยวขอพูดแป๊บนึง คือสำหรับ Pentagon เนี่ยนะ เราชอบ Pentagon ตรงที่เพลงเขาอะมันไม่ได้แบบเน้นสนุกเน้นมันแค่นั้นนะแฝงไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความหมายดีๆอะหลายๆเพลงของเขาอะมัน touch คนฟังได้เยอะมากๆอะดูกันต่อ ขอบคุณมาก
미안해 밤이 늦었어 왜요 못다한 말들이 있어서 왔네요 맨정신은 아니야
แล้วก็ดีใจที่เหยียนอันกลับมา แอบอยากให้ชินวอนมีท่อนเยอะกว่านี้อะโหชอบเนื้อเสียงฮงซอกด้วยอ่ะ ชอบเสียงแบบ เนี่ยเสียงสองคนนี้คือแบบโคตรดีอ่ะโหชอบท่าเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย ท่าน่าเต้นตามมากเลยอ่ะ โอ้โอ้ยขนลุกไม่หยุดเลยอ่ะเพลงเนี้ย มันรู้สึกยังไงไม่รู้มันแบบ โอ้โอ้ยขนลุก มันมีพลังมากอะเพลงเนี้ย ว้าว แล้วถ้าเต้นแล้วก็มี dynamic อะ โอ้ยชอบอ่ะ ชอบเพลงนี้ ขอพูดอีกรอบว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากๆ เป็นอีกเพลงของ Pentagon ที่จะเข้าไปอยู่แบบ list ต้นๆอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ แล้วมันปลื้มใจที่หลังจากห่างหายไปนานก็ได้ comeback สักที แล้วไม่ใช่แค่นั้นคือได้ comeback ที่มีเหยียนอัน ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ เพลงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความสนุกหรือว่า beat ดีหรือเมโลดี้ดี ตัวเนื้อเพลงมันมีความหมายที่ทำให้เรา touch ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะนอกจากการ enjoy ในการฟังแล้วอะมันพออ่านเนื้อไปด้วยแล้วมันรู้สึกดีอะชอบมากเลยอะรู้สึกเป็นเพลงหนึ่งที่มีความหมายมากๆ คิดว่า Universe หลายๆคนก็คิดเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงตัว เอ็ม วี คือ CUBE ช่วงนี้รู้สึกว่ามีเงินถุงเงินถังหรืออะไรก็ไม่รู้นะ รู้สึกแต่ละ comeback ของแต่ละวงที่ออกมา เอ็ม วี สวยมาก เอ็ม วี ดูแบบ budget สูงอะแต่ละฉากคือภาพสวยมากแล้วดูรู้เลยว่าลงทุน เอ็ม วี เพลงนี้คือสวยมากดีมาก High Quality สุดๆ ทุกอย่าง Element ในฉากแต่ละอย่างนี่คือโคตรดี ก็คิดยังไงกันบ้างฮะกับเพลงนี้ คิดยังไงกับทั้งตัว performance แล้วก็ตัว เอ็ม วี หรือว่าเป็นเมนใครซื้ออัลบั้มนี้ไปหรือยัง อยากจะบอกว่าเราซื้อไปแล้ว แล้วก็ซื้ออัลบั้มที่เป็นแบบ sign ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดอัลบั้มมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกัน คิดยังไงเป็นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะฮะ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับวันนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เราก็จะกลับมาเจอกันอีกอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย